เช้านี้ฝนตก โอ้ ฝนตกหนักเลยที่เชียงใหม่ วันนี้รถทรายมาลงครับ ตอนนี้ย้ายแบคโฮเข้ามาอยู่หน้าร้านครับผม เพราะว่า รถตักใหญ่ ประจำร้านทราย <coughs> ของเราครับ ตอนนี้ เข้ารับการผ่าตัด <laughs> โอ้ <coughs> ยกใหญ่เลยนะ ก็ฝาสูบโกง นะครับแล้วก็ซีลกระบอก ไฮดรอลิก นะเปลี่ยนนะเปลี่ยนซีลโอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องหลายวันครับตอนนี้ แบคโฮก็ต้องมาประจำการอยู่ที่ร้านนะครับ งานข้างนอกก็มีเยอะแยะยังไม่ได้ไปเลยนะครับเนาะ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้ปากับรุจิChannel ครับผม โอ้หลายวันละมาได้เจอกัน ผมก็ เอาย้ายแบคโฮมาแต่วันนั้นก็มาประจำการอยู่ที่ร้านครับ ต้องตักหินตักทรายอยู่ที่ร้าน เพราะผมมีรถละ รถอีกคันหนึ่ง เอาไปซ่อม รถตักใหญ่เอาไปซ่อมครับ ก็เลยต้อง ใช้รถน้อยมา เก็บหินเก็บทราย ย้ายหินย้ายทราย ครับก็ธรรมดาในช่วงนี้ หน้าฝนตัว <laughs> ไม่อยากจะออกตัว งานที่ ไม่วางกระสับปะตองก็คงจะ บายไปก่อนนะครับ ของาน เคลียร์งานหน้าร้านให้เสร็จก่อน ถ้างานหน้าร้านเสร็จแล้วก็โอเคละเดี๋ยวจะไปช่วยทุกท่าน เรียกร้องมา โทรมาหลายเจ้านะครับ โทรมาหลายเจ้าเลย ก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับ มันสั่น โทรมาหลายเจ้า ต่อ ครับวันนี้ก็เลยต้องมาอยู่ที่หน้างาน นะครับมาอยู่ที่หน้างาน หน้าร้านอ่ะหลังร้านนี่เด้อ <laughs> อยู่หลังร้าน ต้อง ดูรถคันนั้นก่อน รถคันนั้นอยู่ปูน <laughs> อยู่ในโฮง เอาไปซ่อม โอ้ดัว ฝนตกแฉะหมด ในร้าน ตอนนี้พอดีมีรถทรายมาลง ต้อง ย้ายทรายก่อนนะครับ เอาทรายขึ้นกองเดี๋ยวพรุ่งนี้มันมาอีก นะครับวันนี้ฝนตก ที่ไหนฝนตกบ้างครับ วันนี้รายงานกันหน่อย วันนี้ วันที่อย่างนะ15 กันยายนครับ ประมาณ จำไม่ได้ ไม่ค่อยได้สนใจวันที่นะครับ แต่เดือนกันยาเนี่ยฝนตก ที่เลย แอร์หนาวเลยเดี๋ยวนะ แอร์หนาวเลย อ่ะเอาแค่นี้ตรงนี้ เดี๋ยวบ่ต้องนี่นัก ต้องย้ายมันนักเดี๋ยวจะได้ตักพรุ่งนี้มันมาลงอีก ทรายมันจะมาวันเที่ยว หิน อีกวันเที่ยว ช่วงนี้เนาะช่วงโควิด มันก็พอขายอยู่ ช่วงลำไยเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยขายของจะอ่อนหน่อย <laughs> ขายของอ่อนไปหน่อย อยู่ในลานนี่แหละ ลานหินลานทรายนี่แหละ มันต้องออกไปไหน ง่ายๆ <laughs> เอากองหินกองทรายขึ้น ขึ้นกองมันจะตักง่ายหน่อยครับเอาขึ้นสูงๆนี่ นะ เรียบร้อยอย่างเงี้ย บางท่านว่าเอ๊ะรถดูสีอืดๆเนาะ <laughs> อยู่ในลานทรายผมปรับแค่ 1,600 1,700 นะครับ ไม่ได้ปรับแรง พอดีปรับไว้ให้ ละอ่อนเขาขับตัวละอ่อนในร้านขับฝึกตัวถ้าเอาแรงเดี๋ยวมันปืดปาดปืดปาดเดี๋ยวเนี่ยผนังเนี่ยมันจะพัง โดนแล้วนะเนี่ย ขาวๆเนี่ยเห็นเลยโดนละ ละอ่อนเขาโดน หลายอันละดีมันบ่พัง <laughs> โดนหลายอันเลยแหละมีแต่รอยอ่ะ โอ้ มันขับ รถแต่ละอย่าง นี่แหละครับ เดี๋ยวปรับหินแหมน้อยหนึ่ง เวลารถมันมาลงเนี่ย หิน ถนนมันไปหมดเลย ถ้าฝนตก ถนนไปหมดเลย ปรับแหมน้อยหนึ่ง ปรับให้มันเรียบ ละอ่อนมันเอารถตักไป รถอันใจ๊ดันหน้า ปรับหมดเลยอะ ปรับแล้วทีนี้มันบ่เต้ากั๋น มันต้องเหลือไว้หน้อยนึ่ง มันต้องเหลือไว้หน้อยนึ่ง เวลาเฮายืนนะ มันจะบ่โคลงเคลง นะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ ครับ ก็คงจะบ่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากวันนี้ ก็คงจะมาทักทายเมื่อบ่หื้อง่อมเหงา เพราะว่าช่วงนี้หน้าเห็ดนะ <laughs> หน้าเห็ด ผมก็จะเข้าป่าล่าเห็ด ล่าเห็ด จริงๆ แล้วไปสวนครับ ไปสวนในแม่วาง แล้วก็ไปสวนที่ข้างบนนี้นะครับ ก็เลยลวดเซาะเห็ดหน่อยหนึ่ง <laughs> ลวดเซาะเห็ดหน่อยหนึ่ง เซาะเห็ดไปกิ๋น ก็ม่วนดีอะครับผม เอาคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> ฝากกดติดตามรุจิChannel ครับผม สำหรับวันนี้ครับผม ผมรุจิChannel ครับ นำคลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวอัพคลิปใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ